ขุดมาจนถึงโซนอันตรายแล้ว นั่นก็คือ โซนที่ชิดราก มะลุม แซะแยกจนได้แล้วพี่น้องเอ๋ยเนี่ยเห็นร่องไหมเนี่ย ได้ขึ้นมาแล้วพี่น้องเป็นตายไม่รู้นะ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับพบกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf อีกแล้วครับท่าน มาขุดต่อกันต้นที่สองนะครับมะพร้าวต้นใหญ่ แต่เล็กกว่าต้นเมื่อกี้นี่แต่สูงเรียว เมื่อกี้ทำยอดฮักไปแล้ว นี่คือแบ่งเป็นสองคลิปที่แรกว่าจะทำคลิปเดียว มันเหนื่อยไปนั่งพักก่อน นี่มาดูขนาดต้นก่อนเนาะ เทียบกับตัวเขียว เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะยกมาเทียบกันให้ดูต้นนี้ จะสูงเพรียวละหงแต่ก็ต้นเล็กแค่ เนี่ย มาดูชัดๆอีกทีครับพี่น้องดูชัดๆอีกครั้ง นี่ยอดมันเพรียวแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะหนอนเจาะยอดไหมเนาะ นี่อุ้ยมดมาก เนี่ยมดเนี่ยชอบอยู่กับต้นมะพร้าว เพราะว่าขุดมาหลายต้นแล้วขุดของยายที่ให้ฟรีของยาย ที่พี่น้องดูนั่นแหละเนี่ยมดพันเนี่ย เรากัดคันด้วยนะพี่น้องนี่นะ เอาใส่รถเก๋งไปนี่แกเอ้ยเต็มรถฉันเลย เมียบ่นกบ ฉีกทำไมจะเป็นแผลเน่า เดี๋ยวจะตัดกิ่งเหมือนเดิมครับพี่น้อง ตอนนี้ใช้เลื่อยเล็กแล้วกันเมื่อกี้เลื่อยใหญ่ไป มันจะได้ลดน้ำหนัก เราจะได้ใส่รถได้เอารถเก๋งมา เน้นที่เน้นบอกเนี่ยว่ารถเก๋งมาไม่ได้อวดรวยหรอกนะพี่น้อง ยังผ่อนไม่หมด แต่ว่าอธิบายเหตุผลว่าทำไมต้องตัดเตี้ยใจจริงอยากเอาไปเป็นพุ่มอย่างนี้เลยนะ ถ้ามีปิกอัพน่ะ นี่ มันไม่มี ต้องตัดให้ใส่รถได้แล้วมันไม่ใช่เก๋งใหญ่ด้วยนะ เป็นเก๋งกระป๋อง <laughs> สูงๆหน่อย เดี๋ยวจะหักอย่างเมื่อกี้นี่อีก อันนี้ที่คุดนี่ซื้อตรงไหนครับพี่น้องตาซื้อตาขอซื้อตา เดี๋ยวจะหาว่ามาเที่ยวชกเขา <laughs> เราจะเอาไปประดับบ้านเอาไปโชว์หน้าบ้านกัน นี่ เผื่อคนไหนไปเจอก็เผื่อคนไหนไปเจอจะได้ เอามาลองทำกันพี่น้อง แต่ว่าจะรอดไม่รอดไม่รู้เด้อมะพร้าว เพราะว่าเขียวก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเพิ่งเริ่มออกคุดอย่างที่บอก เห็นแต่เขาเอาวางโชว์อยู่ตามปั๊มนะ โอ้อันนี้มียอดอ่อนอยู่ อ่ะอีกสักกะ เอาเฉพาะก้านยอดใบ เพียแป้งมากพี่น้อง ตอนนี้ ตัดใบออกได้เลยเพราะว่ามันมียอด ตอนนี้ที่กำลังเกิดใหม่เนี่ย ผมตัดตรงนี้เลย
ถ่ายรูปไปด้วย
โอเคเรียบร้อย เฉพาะตัดก้านใบก็3 นาที <laughs> คลิปยาว อ่ะขุดพี่น้องขุดเหมือนเดิมเลย ไอ้จอบเหรอ โอ้ยมีปัญหาแต่เครื่องมือทุกครั้งเลย เดี๋ยวนู่นหายเดี๋ยวนี่หาย อ่ะ ตอนนี้จะโคตรยาก เพราะว่าเนี่ย เห็นไหม มีรากมะรุมอยู่ เนี่ยโคตรยาก โอ้ฟังเสียงดินเด้อพี่น้องเด้อ แม่เว้ย ดินแข็งยังว่าเลยพี่น้องเลย แข็ง แต่ก็ดีนะตุ้มไม่แตกแต่มือ ดูมือฉัน น่ะแตก ตุ้มไม่แตกแต่มือฉันแตก ความอยากได้นะพี่น้องเนาะ หายากไง Korat อะ มะพร้าวน่ะมันเป็นอะไรที่หายาก เพราะว่า ส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็ฟันทิ้งหมดมันเป็นมะพร้าวกะทิมะพร้าวแกง มันไม่ใช่มะพร้าวพวง มะพร้าวน้ำหอมอย่างเขตทางบ้านเพลวเนาะเขตโน่นหากันแบบขุดกันเป็นสวนเหมากัน
ปลูกพันธุ์เตี้ยหมดแล้ว
เอาละครับพี่น้อง ขุดมาจนถึงโซนอันตรายแล้ว นั่นก็คือ โซนที่ชิดราก มะรุม นี่ มันจะซับโดนรากมะรุม แล้วก็กลัวตุ้มแตกเพราะว่าทำตุ้มน้อยมากเลย เดี๋ยวต้องขึ้นมาดูกัน จะขึ้นได้ไหมจะขุดได้ไหมโดยที่ ไม่ทำให้รากมะรุมเขาเสีย เดี๋ยวมะรุมจะตาย คือมันตายเร็วนี่ <laughs> ขุดยากตรงนี้เลยพี่น้องเลย อ้าว โอ้โหโดนรากมะรุม ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เดี๋ยว ลองย้ายมุมก่อนพี่น้อง เพื่อจะเอาลบเหลี่ยม รากมะรุมได้ เนี่ย มันติดรากมันลุมนี่ไงเนี่ยโอ้โห ถ้าซับปุ๊บเนี่ย มันก็สั่นชิด รากก็เหลือจุดกุด คือสั้นนะพี่น้องเนี่ยรากมันจะสั้น รากมันจะสั้น เริ่มเหนื่อยแล้ว แสะแยกจนได้แล้วพี่น้องเอ๋ยเนี่ยเห็นร่องไหมเนี่ย ใกล้จะขาดแล้วงอกแงกงอกแงกแล้วเนี่ย ตาก็มาเป็นกำลังแรงใจให้รุ่นเชียร์ คุยกันถูกคอมากเลยเพราะว่าชอบเรื่องของเก่าเรื่องโบราณ <laughs> คุยเดี๋ยวผมจะคุดงัดแล้ว นี่งอกแงกงอกแงกแล้วน่าจะใกล้ขาด เดี๋ยวขาดเรามาดูกันครับ เอา ขาดจนได้แล้วพี่น้อง ขาดแล้วเนี่ย เอา ยัง เอาบิดเลย แม่ เดี๋ยวจะยอดหักอย่างต้นเมื่อกี้นี่อีก
ยอดฮักเอง
ยอดหัก ต้นแรกต้นใหญ่ พองัดปุ๊บโงยตุ้มถูก ไอ้นั่นหัก
ฮักใกล้ได้นะฮัก
ได้ขึ้นมาแล้วพี่น้องเป็นตายไม่รู้นะ ไปวัดดวงกันเอา นี่ จะสูงหน่อยต้นนี้ใกล้รถ เบรกไม่ไกลเท่าไหร่ น่าจะถอยรถมาได้อีกสักนิดนึง เดี๋ยวตัดตุ้มก่อน ได้2ต้นวันนี้ แต่ก็เหมือนคุด50ต้นเลย เพราะว่ามันใหญ่เนอะ วันนั้นคุดของยาย นั่น30ต้นโอ้ย พักไปเป็นอาทิตย์เลยพี่น้องเลย ไหลจะรุด ทำการรัดตุ้มเสร็จแล้วนะครับนี่ เพื่อความปลอดภัย ใส่รถเก๋งใส่ได้อยู่เพราะว่าเอาใบออกแล้ว นี่ต้นที่สองเดี๋ยวไปอุ้มต้นแรกมาดู ต้นแรกเอามาคู่กัน นี่คุณตาเจ้าของสวน แบ่งให้ ต้นแรกอยู่นี่ โอ้ สงสัยจะอุ้มไม่ไหวแล้วพี่น้องเลย นี่ ดูต้นโน้นก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวต้องถอยรถมานี่ นี่ เอาละครับ สำหรับ การขุดมะพร้าวรอดไม่รอดก็เดี๋ยวไปทดลองเรียนรู้นะครับนี่เป็นสองต้นแรกที่ใหญ่ขนาดนี้ปกติก็ขุดแต่ต้นเท่าหน้าแข้งนะครับเนาะ แต่ว่าหลายท่านก็บอกว่าไม่รอดก็แต่ผมก็พร้อมเสี่ยงก็ยินดี ก็ถ้าสวยก็เดี๋ยวตั้งโชว์หน้าบ้าน เอาไว้ให้ลูกให้หลานดูอันนี้คือมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มะพร้าวน้ำหอม ตาบอกว่าปลูกมาหลายปีแล้วปลูกมากี่ปีแล้วครับตาเนี่ย
รุ่นนี้รุ่นเนี่ยรุ่น
นู่นครับพวกรุ่นเดียวกันเนี่ยออกทลายแล้วครับเนี่ย
หลายขายไปหลายแล้ว
เป็นอันเสร็จสิ้นการขุดมะพร้าวของผมแล้วนะครับ ยังไงก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆสวนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับผม ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยแกเอ้ย กินข้าวเช้าเดี๋ยวนี้ตอนข้าวเช้าเป็นเที่ยง กินข้าวเย็นก็2 ทุ่ม